เวลาแรงกว่า อีกตัวนี้อีกแก ตัวก็ไม่ได้ช่วยไอห้าสิบไม่ได้ ตูม ตูม ต้องนี่ไง แม็กทวีตสตอเกอร์ ฮาเดสดีกว่า ฮาดีมันแรงมากผมเคยใช้ละ อ้าวอ้าว อืม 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 อร่อย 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 อันเดอา โดน เผาหมดเลย รอเดียสาม ฮาเดสอีกแก กามันเท ทาฟอร์ม ไม่นำเลย รอแบบห้องเลย ทำอะไรง่ายกว่า เนี่ยเราจะเดินกับแบบ ยิงขาก้อน อ๋ออันนั้นใหม่นี่ อ๋อนี่อันใหม่ไม่ใช่อันที่ไม่ไม่ไม่ใช่พัสดุเก่าดิ เห็นเราพอหน่อย เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่ง ชาพอชั่น ชิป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  ชิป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 แตก